เจชนาธิปโผล่คอมเมนต์ ลีซอ หลังคุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงาน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อ ลีซอ นักฟุตบอลทีมชาตินั้นได้ประกาศข่าวดีขอแฟนสาวแต่งงาน ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยงานนี้เขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า หนึ่ง เครื่องหมายอนันต์ with you finally it's done She said yes แฮชแท็กวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสาม แฮชแท็ก Happy New Year แฮชแท็ก Happy Life แฮชแท็ก Fisherman Bastion ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามายินดีอย่างมากมาย ขณะที่ทางด้านของนิน่าแบงค์พัชระนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลัง ลีซอ นักฟุตบอลดังขอแฟนสาวแต่งงาน โดยนิน่าก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเย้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 ดีใจด้วย ขณะที่แบงค์พัชระก็ได้คอมเมนต์อีโมจิแสดงความยินดีอีกด้วย ต้องบอกว่าล่าสุดเจชนาธิปนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์เพื่อนวงการฟุตบอลอย่าง ลีซอ เพื่อนวงการนักฟุตบอล หลังคุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงาน โดยเขานั้นได้แสดงความคิดเห็นว่ายินดีด้วยนะครับผม